เขาเคยเป็นไพ่ที่ดูมีความเป็นสไตล์ญี่ปุ่นมาก่อนนะแต่ตอนเนี้ยมันเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับผมจะเอาซีรีส์ Flower Cardian มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังต่อนะครับซึ่ง Flower Cardian นะครับจะเหลือเป็น Monster Synchro แล้วก็เวทมนต์กับดักซึ่งก็จะจบใน part นี้ได้กันเลยนะพวกมันมีความเป็น Monster Synchro นะครับแล้วก็คนใช้อยู่ในภาค Arc 5นะครับคุณโทคุมัสึนั่นเองนะคุณโทคุมัสึเนี่ยแกเป็นคนที่ดูมีความเป็นแนวนักรบนิดนึงอะไรเงี้ยจิตใจสงบเยือกเย็นดูมีความแข็งแกร่งพร้อม fight เสมอนะก็ได้มีการต่อสู้กับตัวละครฝั่งตัวเอกของเรานะครับคราวที่แล้วเนี่ยผมเล่าเกี่ยวกับพวกการ์ด monster ที่เป็นตัวเอฟเฟกไปเนาะก็จะมีเป็นพวกแบบ monster หลากหลายเลเวลแล้วก็อัญเชิญที่แบบว่าท่านผู้ชมก็คอมเมนต์นะว่าพวกมันเนี่ยรำกันเพลินแน่นอนเพราะอัญเชิญตัวนู้นอัญเชิญตัวนี้อัญเชิญตัวนั้นแบบ combo กันได้นะครับซึ่งถือว่าอันนั้นเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธรรมดาธรรมดาแล้วก็ต้องมีแบบการ tuning เพื่อให้เกิดเป็นเจ้าพวกมอนสเตอร์ synchro เหล่านี้นะครับซึ่งมอนสเตอร์ synchro เนี่ยจะมีอยู่แค่4ตัวเท่านั้นนะครับผมที่เหลือก็อีก6ใบจะเป็นการ์ดเวทมนต์แล้วก็กับดักครับซึ่งหมายความว่าคลิปนี้รวมๆแล้วก็จะมี10ใบด้วยกันนะครับผมไม่ต้องเกริ่นกันให้มากความแล้วเราไปรู้จักการ์ดเหล่านี้กันดีกว่าว่าจะมี Flower Cardian สุดแกร่งอะไรบ้างนะครับการ์ดใบแรกเลยนะครับผม Cardian Inoshikajo ครับ Cardian Inoshikajo เป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวล6พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน 2,000 ครับแบบนี้แหละค่อยสมกับเป็นนักรบหน่อยนะ <laughs> เพราะว่าในของคลิปที่แล้วครับมันจะดูแบบมีความเป็นไพ่แต่พวกมันก็เป็นนักรบประมาณหนึ่งนะอาจจะดูมีความเป็นสัญลักษณ์ของนักรบอะไรแบบนั้นนะครับเขาก็เลยตั้งให้เป็นเผ่านักรบและที่สำคัญนะพวกมันเนี่ยเป็นแค่ไพ่ใช่ไหมเป็นไพ่อย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็มีลายนู้นลายนี้แต่ว่าพวกมอนสเตอร์ synchro คราวนี้มันจะเป็นรูปเป็นร่างมีเป็นตัวเป็นตนเป็นคนแล้วนั่นเองนะครับผมเจ้าตัวคาเดียนอิโนชิคาโจตัวนี้นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner 2ตัวครับเอฟเฟกของมันมีอยู่ 2 อย่างนะครับเอฟเฟกที่ 1 เลยคือตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน monster zone มอนสเตอร์คาเดียนที่อยู่บน field ของเราถ้ามันโจมตีใส่มอนสเตอร์ที่ตั้งป้องกันอยู่ให้มอบความเสียหายทะลุ defense ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งไปครับเอฟเฟกที่2นะครับคือ turn ละครั้งเราสามารถเลือกมอนสเตอร์คาเดียน1ตัวในสุสานของเรา remove ออกจากเกมไปได้นะครับเมื่อเรา remove ออกจากเกมไปแล้วเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกของการ์ดที่อยู่ในสุสานได้จนกว่าจะจบ turn หน้าของอีกฝ่ายหนึ่งครับนอกจากนั้นแล้วนะครับก็จะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์จากสุสานขึ้นมาบน field แบบพิเศษได้ด้วยนะครับเรียกว่าเป็นเอฟเฟกผนึกสุสานนั่นเองนะการ์ดใบต่อไปคาเดียนซึคิฮานามิครับผมคาเดียนซึคิฮานามิเป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวล2พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน 3,000 การ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner 2ตัวครับการ์ดใบนี้ก็มีอยู่2เอฟเฟกนะครับเอฟเฟกที่ 1 เลยใช้ได้ turn ละครั้งนะครับและใช้งานได้ตอน main phase ของเราครับผมนั่นก็คือจั่วการ์ดจาก deck 1ใบแล้วก็ดูซิว่าการ์ดใบนั้นเป็นอะไรถ้าเกิดว่าการ์ดใบนั้นเป็นมอนสเตอร์คาเดียนเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นลงมาบน field แบบพิเศษโดยไม่สนใจเงื่อนไขครับโดยมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกนี้นะครับมันจะสามารถโจมตีใส่ผู้เล่นโดยตรงใน turn นั้นได้ด้วยและเมื่อเรามีการใช้งานเอฟเฟกนี้เสร็จสรรพนะครับใน turn หน้าของเราเนี่ยเราจะต้องข้าม draw phase ของเราไปด้วยครับผมคงยังไม่ลืมกันใช่ไหมครับเอฟเฟกที่ว่า AI อะจั่วการ์ดจั่วการ์ดเสร็จปุ๊บดูซิว่าเป็นคาเดียนหรือเปล่านะครับพวกมอนสเตอร์ที่เป็นตัวเอฟเฟกก็มีเหมือนกันนะการ์ดใบต่อไปนะครับคือถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีส่วนเอฟเฟกที่ 2 ของมันนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้จะใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ synchro นะครับมันจะสามารถใช้เป็นมอนสเตอร์เลเวล2ในการอัญเชิญ synchro แล้วก็รวมเป็นวัตถุดิบเพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์ synchro ตัวอื่นลงมานั่นเองนะครับหวังว่าจะไม่งงนะคือไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเลเวล6ไงแล้วมันก็มีคุณสมบัติเป็น tuner ซะด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาไว้อัญเชิญแบบสมมติไอ้ตัวเนี้ยเลเวล6ใช่ไหมอัญเชิญกับไอ้ตัวที่เป็นเลเวล6อย่างเงี้ยรวมกันมันจะ12ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าตัวของซึกิฮานามิเนี่ยมันสามารถกลายเป็นเลเวล2ได้ก็รวมกันเป็นเลเวล8แล้วก็อัญเชิญตัวเลเวล8ลงมากันได้ยกตัวอย่างเช่นเจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้มีชื่อว่าคาเดียนอาเมชิโคครับผมคาเดียนอาเมชิโคเป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวล8พลังโจมตีป้องกัน 3,000 การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner 3ตัวครับผมถ้าเป็นอย่างเงี้ยใช้ตัวซึกิฮานามิเมื่อกี้อัญเชิญร่วมกับเจ้าอิโนชิชิที่เป็นเลเวล6ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันต้องใช้3ตัวนะครับก็ต้องแบบรวมมอนสเตอร์ที่เป็นเลเวล2 3ตัวอย่างนี้แล้วก็รวมกับตัว tuner ที่มีเลเวล2นะถึงจะสามารถอัญเชิญเจ้าตัวนี้ลงมาได้นะครับเอฟเฟกของอาเมชิโคมีอยู่ 3 อย่างนะครับเอฟเฟกที่ 1 เลยคือถ้าตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน Monster Zone นะครับมอนสเตอร์ที่ติดชื่อคาเดียนบน field ของเราจะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดและจะไม่ตกเป็นเป้าเอฟเฟกของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยครับและเอฟเฟกที่ 2 ของมันนะครับคือในช่วง draw phase ของอีกฝ่ายหนึ่งเวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งมีการจั่วการ์ดตามปกติใน draw phase นั้นนะครับให้มอบความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่าย 1,500 point ครับโอ้โหบอกได้เลยว่าเอฟเฟกนี้เป็นการบีบเป็นการทรมานแล้วก็บังคับให้อีกฝ่ายหนึ่งต้องรีบกำจัดเจ้าตัวนี้โดยเร็วเลยนะเอฟเฟกที่ 3 ของการ์ดใบนี้นะครับในช่วง end phase ของอีกฝ่ายหนึ่งเลือกใช้งาน 1 ใน 2 เอฟเฟกนี้ครับเอฟเฟกที่1นะครับนั่นก็คือให้ข้าม draw phase turn หน้าของเราไปหรือจะเป็นเอฟเฟกที่ 2 คือเอฟเฟกที่จะเกิดขึ้นของการ์ดใบนี้นะครับให้ข้ามไปยัง Standby Phase turn หน้าของอีกฝ่ายครับนึกภาพออกใช่ไหมครับว่าเราสามารถเหมือนจะมอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้ turn ละ 1,500 นะแต่ว่าเราต้องยอม skip draw phase ของเราไปครับถึงจะทำได้แต่ว่าถ้าเราไม่ skip เราก็ต้องแบบจั่วการ์ดตามปกติแล้วก็จำยอมให้เอฟเฟกไอ้ที่จะมอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยหายไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องชั่งใจดีๆครับมันไม่ได้โหดขนาดนั้นนะการ์ดใบต่อไปใบสุดท้ายที่เป็นมอนสเตอร์ synchro นะครับการ์ดใบนี้คือคาเดียนโกโคครับผม คาเดียนโกโคเป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวล 10 พลังโจมตี 5,000 ป้องกัน 0 ครับผม การ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner 4 ตัวขึ้นไปครับไอตัวนี้ผมจำได้เลยว่าตอนที่ผมทำคลิปเอาเป็นคลิปแรกของจักรวาลการ์ดยูกิโอเลยนะ ตอนนั้นผมทำเป็นคลิปที่มีชื่อว่ามอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตี 5,000 ครับผมคือมีตัวนี้ด้วย ตอนนั้นคือยังไม่ได้รู้จักแบบการ์ดเหล่านี้ขนาดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการเอากลับมาพูดอีกครั้งหนึ่งในรอบที่คลิปแบบดำเนินมาถึงแบบ 300 กว่าคลิปแล้วอะไรอย่างนี้นะก็ต้องถือโอกาสตรงนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามจักรวาลการ์ดยูกิโอกันมานะครับเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะครับก็มีอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะเอฟเฟกที่ 1 เลยนะครับคือ turn ละครั้งเวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานเอฟเฟกของเวทมนต์หรือกับดักปุ๊บเนี่ยเราสามารถทำให้เอฟเฟกของการ์ดเวทมนต์กับดักนั้นไร้ผลแล้วก็ทำลายทิ้งไปได้ครับและเอฟเฟกที่2นะครับคือถ้าหากว่ามอนสเตอร์ติดชื่อคาเดียนของเราจะทำการ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับในช่วง damage ในช่วงที่เป็น battle phase นั้นเอฟเฟกของมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งจะไร้ผลทั้งหมดเลยครับและเอฟเฟกที่ 3 ของมันนะครับคือการ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญ synchro ลงมาแล้วมันถูกทำลายจากการต่อสู้ไปนะครับเราจะสามารถส่วนเอฟเฟกที่ 3 ของมันนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญ synchro ลงมาถูกทำลายจากการต่อสู้หรือออกจาก field ไปโดยเอฟเฟกของการ์ดอีกฝ่ายเนี่ยเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ synchro ติดชื่อคาเดียน1ตัวจากใน Extra Deck อัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้เลยครับซึ่งอัญเชิญแบบพิเศษได้ยกเว้นตัวของคาเดียนโกโคเองนะครับหมดไปแล้วครับกับมอนสเตอร์นะต่อไปจะเป็นการ์ดเวทมนต์กับดักกันแล้วครับผมเริ่มที่การ์ดใบแรกเลยนะครับการ์ดใบนี้คือซุปเปอร์คอยคอยครับผมซุปเปอร์คอยคอยเป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้ชื่อน่ารักไหมนะครับซุปเปอร์คอยคอยนะการ์ดชื่อนี้นะครับสามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบนะเอฟเฟกของมันก็คือให้เราหงายการ์ดใบบนสุดของ deck 3ใบขึ้นมาครับและทีนี้ถ้ามีมอนสเตอร์ติดชื่อคาเดียนปุ๊บเราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้เลยโดยที่ไม่สนใจเงื่อนไขนะครับและทีนี้มอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญลงมานั้นเลเวลของพวกมันก็จะกลายเป็น 2 ทั้งหมดแล้วก็เอฟเฟกจะถูกทำให้ไร้ผลไปด้วยครับส่วนการ์ดที่จั่วขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่ใช่มอนสเตอร์ติดชื่อคาเดียนนะครับก็ให้รีมูฟออกจากเกมไปในสภาพคว่ำหน้าและการ์ดที่ถูกรีมูฟออกไปด้วยเอฟเฟกนี้นะครับมีจำนวนเท่าไหร่เราจะต้องได้รับความเสียหาย life point 1,000 กันเลยทีเดียวครับคือหงาย3ใบถ้าไม่เจอมอนสเตอร์ติดชื่อคาเดียนเลยปุ๊บเนี่ยเรียบร้อยครับผมเราก็ได้รับความเสียหาย 3,000 กันไปเต็มๆเลยนะเอฟเฟกต่อมาของมันนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะครับเราสามารถ release monster 1ตัวที่อยู่บน field ของเราได้ครับหลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อคาเดียน1ตัวจากบนมืออัญเชิญแบบพิเศษลงไปโดยไม่สนใจเงื่อนไขครับการ์ดใบต่อไป Super All In ครับผม Super All In เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้มีอยู่2เอฟเฟกนะครับเอฟเฟกที่ 1 เลยคือเลือกมอนสเตอร์ synchro 1ตัวที่อยู่บน field ของเราเอากลับเข้าไปใน Extra Deck ของอีกฝ่ายหนึ่งครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อคาเดียน4ตัวจากในสุสานของเราอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ครับเมื่ออัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field เสร็จแล้วนะครับเราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้1ใบแล้วก็มาดูซิว่าการ์ดที่จั่วนั้นเป็นการ์ดอะไรถ้าเกิดว่ามีมอนสเตอร์ติดชื่อคาเดียนอยู่ปุ๊บเราก็จะสามารถอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยที่ไม่สนใจเงื่อนไขได้ครับแต่ถ้าจั่วขึ้นมาแล้วไม่ใช่มอนสเตอร์คาเดียนขึ้นมาไอ้การ์ดมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของเราทั้งหมดต้องถูกทำลายไป เท่านั้นยังไม่พอครับผมคือ life point ของเราก็จะลดลงไปอีกครึ่งหนึ่งด้วยครับ และเอฟเฟกต่อมาของมันนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงไปสุสานโดยเอฟเฟกของมอนสเตอร์คาเดียนใน end phase ของ turn นั้นนะครับเราจะสามารถเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักหนึ่งใบจากในสุสานเอาเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับการ์ดใบต่อไป Flower Gathering ครับผม Flower Gathering เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาครับการ์ดเวทมนต์ชื่อนี้ก็สามารถใช้งานได้เพียงครั้งเดียวนะครับและใน turn ที่เรามีการใช้งานการ์ดใบนี้ เราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษหรือแบบปกติได้เฉพาะตัวที่ติดชื่อคาเดียนเท่านั้นนะครับผมและเอฟเฟกของมันก็คือเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ติดชื่อคาเดียน4ตัว โดยเป็นตัวที่มีพลังโจมตี 100เนี่ยอัญเชิญจากใน deck ลงมาบน field ในสภาพตั้งโจมตีแบบพิเศษได้ โดยที่ชื่อต้องไม่ซ้ำกันนะครับโดยที่มอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญมานั้นนะเอฟเฟกก็จะถูกทำให้ไร้ผลไปด้วย และไม่สามารถใช้ในการอัญเชิญ Advance ได้นะครับก็เอาเป็นภาคบังคับว่าเอาไว้อัญเชิญ synchro นั่นแหละนะ การ์ดใบต่อไป Flower Stacking ครับผม Flower Stacking เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาครับ การ์ดเวทมนต์ใบนี้มีอยู่2เอฟเฟกนะครับผม เอฟเฟกที่ 1 ก่อนเลยคือให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อคาเดียน3ชนิดจากใน deck ของเรามานะครับ แล้วก็จัดอันดับตามใจชอบเอาไปวางไว้ใบบนสุดของ deck ครับ เอฟเฟกที่ 2 ของมันนะครับสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนั่นก็คือ remove การ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานออกนอกเกมไป แล้วจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อคาเดียน1ตัวจากสุสานของเราเอาการ์ดใบนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือครับ และทีนี้และเอฟเฟกต์นี้ของ Flower Stacking ไม่สามารถใช้งานใน turn ที่มันถูกส่งลงไปสู่สุสานได้นะครับ การ์ดใบต่อไป Recardination ครับ Recardination เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาครับ การ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับก็มีอยู่2เอฟเฟกต์ด้วยกันครับ เอฟเฟกต์ที่ 1 เลยก็คือเลือกมอนสเตอร์คาเดียน1ตัวที่อยู่ในสุสานของเรา เอามอนสเตอร์ตัวนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือครับผม พอเพิ่มขึ้นมาบนมือเสร็จปุ๊บ ตอนนั้นเรามีมอนสเตอร์คาเดียนอยู่บนมือ เราก็สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์คาเดียนจากบนมือ 1 ตัวลงไปบน field แบบพิเศษโดยไม่สนใจเงื่อนไขได้เลยครับ และเอฟเฟกต์ต่อมาของมันนะครับนั่นก็คือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงไปสุสานโดยเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ติดชื่อคาเดียนนะครับเราจะสามารถหงายการ์ดใบบนสุดของ deck 5 ใบขึ้นมาดูครับโดยที่ว่าหงายการ์ดขึ้นมาดูแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามีการ์ดเวทมนต์กับดักเราสามารถเลือก1ใบเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับและการ์ดที่เหลือเนี่ยก็เอาไปวางไว้ใบบนสุดของ deck โดยจัดอันดับตามใจชอบได้เลยครับการ์ดใบต่อไปใบสุดท้ายนะครับใบนี้คือ Flower Feast ครับผม Flower Feast เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะเอฟเฟกต์ที่ 1 สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับนั่นก็คือถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษจากบนมือมาเมื่อไหร่ปุ๊บให้เราเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่าย อีกฝ่ายก็จะต้องเอามอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ทั้งหมดกลับขึ้นมือของเจ้าของไปด้วยครับเรียกว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษขึ้นมาปุ๊บทำให้แผงอีกฝ่ายหนึ่งล่มได้เลยนะถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาเยอะๆนะครับและเอฟเฟกต์ที่ 2 ของมันนะครับถ้าหากว่าบน field ของเราไม่มีมอนสเตอร์ synchro ติดชื่อคาเดียนอยู่นะครับให้เอาการ์ดใบนี้ส่งลงสู่สุสานไปครับผมก็ดูเป็นการ์ดที่จะมีเงื่อนไขโหดนิดนึงนะครับโหดทั้งในแง่ที่ว่า รักษามันไว้ยังไงใช่ไหมแล้วก็โหดในแง่ที่การใช้งานเอฟเฟกต์นะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ด10ใบที่เหลือของ Flower Cardian หรือก็คือชื่อภาษาญี่ปุ่นว่า Cardian นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างครับผมเคยใช้เจ้าพวกนี้กันหรือเปล่านะครับผมว่ามันเป็นการ์ดที่น่าจะต้องใช้ความชำนาญในการเล่นพอสมควรนะด้วยเงื่อนไขการเล่นด้วยเงื่อนไขการ combo อย่างเงี้ยก็ต้องแบบว่าชินว่าเราจะต้องใช้การ์ดใบไหน combo กับใบไหนเพื่ออัญเชิญแบบ synchro ตัวไหนลงมาเล่นอย่างเงี้ยครับก็จะมีแบบความยากในตัวของมันที่ผมก็รู้สึกว่าตัวเองก็ไม่เคยเล่นนะแต่ว่าเอ้ยอ่านเอฟเฟกต์มาแล้วคนที่เล่นได้นี่ก็ต้องไม่ธรรมดาจริงๆนะครับท่านผู้ชมมีข้อมูลเสริมตรงไหนมีข้อมูลอะไรมาแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ